โรเซ่กับบทบาทใหม่ในปีนี้นะคะ คือเธอเข้าเรื่องเป็น วาย เอส แอล Beauty Family แล้วค่ะ เปิดประเดิมกันด้วยต้นปีนะคะ วาย เอส แอล ก็ทำเรื่องแล้วค่ะ เพราะ blush ตัวเนี้ยที่กำลังเป็นไวรัลเนี่ย สีหมดเยอะมากใน Sephora ประเทศไทยนะคะ แต่ก็ยังพอมีสีให้เราสอยกันอยู่บ้างนะคะ ซึ่ง วาย เอส แอล เนี่ยเป็น Luxury Beauty Brand ที่ชี้ว่าเขาทำแพ็กเกจดีมาก คือเขาทำแบบจริงจังอะทุกคน คือมันมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ตรงฝาเนี่ยจะเป็นหนังปั๊มด้วยโลโก้โลหะ วาย เอส แอล ค่ะ สีแรกที่ชีทาให้ดูนะคะ คือชีโชคดีมากที่ได้สีนี้มา เป็นสีที่สวยมาก คือช่วงนี้ชีอินกับโทนสีแบบนี้เลย ออกในแบบ coral สว่างที่เป็นเนื้อ matte นะคะ จากนั้นสีต่อไปตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่มีผสม shimmer นะคะ คือต้องบอกเลยว่า pigment เขาแน่นมาก ลุคนี้ชีชอบนะ มันมีความแบบบ่มแดดนิดนึงค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นสีที่ชอบเหมือนกัน มันจะเป็นเนื้อ matte แต่อ่อนกว่าสีแรกที่ทาไปค่ะสำหรับเบอร์ที่ชีใช้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ทุกอันค่ะ ซึ่งชีมาสวอชให้ดูนะคะ ถึงสีสีลงบนหน้าแก้มเลยค่ะ ส่วนสีสุดท้ายนะคะ สีนี้ชีว่าเป็นอะไรที่safe zone ที่สุดเลยอะเป็นสีชมพูแดง coral นะคะ ที่มีประกายของ shimmer เล็กๆทำให้เราไม่ต้องปัดไฮไลท์เพิ่มเลยค่ะ ซึ่งเขาจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด สีนะคะ ก็ได้Dua Lipa มาอยู่ในแคมเปญนี้ด้วยค่ะ สวยมาก